ทุกคนรู้ไหมว่า Polly Pocket เนี่ยเขามีแบบขยับเองได้ด้วยนะ เอ้า แล้วน้องหายไปไหนล่ะ นี่ไงอยู่ในบ้านเลยแล้วน้องก็ยังสามารถเดินไปรอบๆเมืองแบบนี้ได้ด้วยที่หม่าม้ารีวิว
แล้ว ก่อน
Polly Pocket แบบตลับไป แต่ทุกคนรู้ไหมว่าเขาไม่ได้มีแค่นั้น เขายังมีแบบบ้านแบบนี้เรียงต่อกันน่ารักมากๆ และนี่ค่ะ เป็น Polly Pocket แบบแม่เหล็กนั่นเอง ซึ่งหม่าม้าจะมารีวิวในวันนี้ น้องเก่าแก่มากนะคะ ทุกคนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว และเบิกตัวละครทั้ง ห้า ค่ะ ตัวแรกก็จะเป็นน้องพอลลี่นะคะ ที่จะมีฐานเป็นแม่เหล็กตัวที่ สอง เป็นชายหนุ่มหนึ่งเดียว ก็คือน้องหมวกแก๊ปนะคะ แล้วก็น้องผมม้าพาเพลินค่ะ น้องผมแกะถือไอติมคนสุดท้าย คุณป้าชุดเขียวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าเล่นยังไงกันบ้าง เริ่มจากตอนแรกเนี่ยเราไปปลุกพอลลี่ที่บ้านของเขากันก่อนค่ะ เช้าแล้วตื่นได้แล้วจ้า แล้วน้องพอลลี่ก็ตื่นขึ้นมานะคะ พร้อมที่จะไปแต่งตัวนะ แต่งตัวเลือกชุด แล้วก็ไปเสริมสวยที่โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ชุดก็จะแข็งๆแบบนี้หน่อยนะ เสร็จแล้วพอแต่งตัวเสร็จเนี่ยเราก็ไปเข้าครัวกันเลยค่ะ ในครัวก็จะมีที่ปิ้งขนมปัง มีตู้เย็นนะคะ กินเรียบร้อยล้างจานเสร็จ ก็ออกจากบ้านไปเที่ยวเล่นกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเที่ยวนะ ขอแวะหาน้องเฉาก๊วยก่อน จะบอกว่าหม่าม้าเนี่ยไม่รู้จักตัวละครอื่นเลยยกเว้นพอลลี่นะคะ ก็เลยตั้งชื่อมั่วๆนะไม่ต้องงง แล้วเราก็มาวิ่งเล่นกับน้องเฉาก๊วยกันนะคะ สนุกมากๆเลย วิ่งไปวิ่งมาก็เริ่มเหนื่อยแล้ว ไปเดินช้อปปิ้งกันดีกว่า นี่ก็คือร้านแฟชั่นหนึ่งเดียวนะคะ ในหมู่บ้านของพอลลี่ค่ะ ก็มาเจอกับคุณป้าชุดเขียวนะคะ น้องก็คือเลือกซื้อของนะคะ แล้วก็ลองค่ะ ลองเสร็จก็ไม่ซื้อค่ะ ก็เดินออกมาโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆไปยังสวนสาธารณะค่ะ ก็ไปเจอเด็กผมแกะที่กำลังกินไอติมอยู่ แล้วก็ค้นพบว่ามีตู้ขายไอติมค่ะ แต่ว่าพอลลี่ไม่มีตังค์ก็เลยเดินไปขอยืมกับคุณผมม้าพาเพลิน ขอยืมตังค์หน่อยได้ไหม เออ ได้จ้ะ ยืมวันนี้คืนคืนชาติหน้าใช่ไหม ในที่สุดก็ได้กินไอติมแล้วค่ะ กินเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็เราไปเดินเล่นกันต่อนะคะ ก็จะบอกว่าตรงนี้มีต้นไม้นะคะ แล้วก็มีนกออกมาด้วย นี่น่ารักมากทุกคน คือ detail ของเล่นเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วนี่มันดีดีนะคะ เสร็จแล้วพอเรามาเดินเล่นเรียบร้อยเนี่ยก็ขอเข้าบ้านแล้วค่ะ เหนื่อยค่ะ ขอไปนอนพักก่อน นอนกลางวันก็ยังดีนะ นี่ค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็รีวิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์บอกนะ